สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cont.Fusion Channel ครับผม วันนี้ก็ Godzilla versus Kong อันนี้ก็จะเป็น Kong ฟอร์ม Godzilla versus Kong สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ นี่ นี่ ฮะ อันนี้มี instruction นะฮะ นี่นะฮะ นี่ยังไง เหมือนออกมาจาก barber ร้านตัดผมเลย <laughs> อ่ะ ยกมือก่อนครับ ขออนุญาตเอาพลาสติกออกก่อนนะ อ่ะ โอเค มาดูกันชัดๆ นี่ ยังไง หน้าตาหาเรื่อง <laughs> ลง detail ขน มาดูที่แขนกันก่อนนะครับ ยกได้ประมาณนี้ ข้อศอกอะ ประมาณนี้ ข้อศอก อ่า ประมาณนี้ แล้วก็มีไบเซป โอ้ นี่ไง เขาซ่อนไว้ใต้ขนอีกทีนึงนะ น่าจะได้ประมาณเนี้ย ไม่น่าจะได้สุดนะ น่าจะได้แค่เนี้ย เนี่ย อืม ได้ประมาณนี้แหละ บิดกลับก็ไม่ได้ บิดกลับไม่ได้ ติด ติด ได้แค่นี้ หรือเปล่าวะ เดี๋ยวขออีกรอบ อ้าวขาด <laughs> อ่ะ เออ ได้แค่นี้แหละ ได้แค่นี้ อ่ะ อย่าดื้อ อย่าดื้อ ได้แค่นี้นะ เอาหลุด หลุดแล้วหลุดเลยเว้ย หลุดแล้วขยันหลุดเลย อ่ะ โอเค ไม่ดื้อแล้วครับ ไม่ดื้อ เอ้า หลุดแล้วหลุดง่ายเลยทีนี้ อืม ข้อมือ ข้อศอก อ่ะ ทีนี้เอาตรงๆดิ ตรงได้ประมาณนี้นะ คอ เงยได้แค่นี้ ก้มก็ได้แค่นี้ <laughs> ไหนแล้วลำตัว อืม ลำตัวแงดแงดขึ้น แงดขึ้น โอ้ แงดขึ้นนี่เป็นร่องๆเลยอะ ดูดิ นี่เป็นร่องเลย ตัวค่อนข้างจะแยกกันเป็นชิ้นๆเลยนะ <laughs> อ่ะ โอเค สรุปก็เงย เงยได้ไม่มากนะครับ หลังตรงได้ไม่เยอะ เออ ต้องค่อมๆประมาณเนี้ย ถึงจะดูดีนะ เตะละเตะ นี่ ย่ำหน้าเลย นี่แน่ ปลายเท้าขยับได้นิดหน่อย นิดนึง นิดเดียว ได้แค่นี้ ข้อเท้าหมุน เข่า ได้ประมาณนี้ ได้แค่นี้ เตะไปข้างหน้า
คนรูปร่างแบบนี้ คนหน้าตาไม่ดี คนธรรมดาคนนี้
นี่เตะไปข้างหน้า
เพียง
เตะไปข้างหลังอะ
สำหรับคนอย่างฉัน
โอ้
พอใช่ไหม
แต่ตรงตัวนี่แบบแหว่งเลยนะ แหว่งเลย
ต้องการ
เออ เอา
ไม่ว่าจะรักใคร
นี่ เอา ยืนดูสิ ยืนสองขา วิธียืนนะครับ ต้องเอาส้นเป็นหลักนะ เมื่อกี้ตอนแรกผมเอาปลายเท้าเป็นหลัก มันไม่ค่อยอยู่ เออ มันต้องใช้ส้นเป็นหลัก อ่ะ จบพาร์ทตัว เหมือนจะถือขวานหน้านี้ อันนี้จะเป็นมือยืน ยืนสี่ขาน่ะ แล้วก็มือปล่อยตามสบาย อุปกรณ์นี้ผมว่าน่าจะดึงออกได้นะ
โสดข้ามเดือนข้ามปี
เอาไม่ได้หรอ
ที่นิสัย
เอาไม่ได้เว้ย <laughs> แล้วยัดเข้าไปยังไงเนี่ย
จะมีสักคนไหม
ก็น่าจะเป็นมือนี้นะที่จะใช้จับ
อยากร่วมแชร์จิตใจให้เราเดิน
แต่เวลาเอาเข้าอะดิ แหกออกเลยเหรอ
ที่เฝ้าแต่
จริงนะ
เมื่อไรมัน
เอ้ย แหกออกจริงด้วยวะ เฮ้ย อย่างนี้ผมไม่ค่อยชอบนะ เพราะว่ามันจะทำให้
แค่ใคร
อันนี้มีโอกาสขาดได้
ที่ทำให้ฉันหลุดพ้น
นี่
ได้ไหมอยากพบสักทีใครสักคน
ลา เป็น king kong ที่ทุบหน้าอกตัวเองไม่ได้นะครับ ต่อยได้เลย <laughs> โอ้ยเป็น king kong ที่ ทุบหน้าอกไม่ได้หรอ เสียใจว่ะ ทำได้แต่ต่อยคนอื่น ทุบหน้าอกตัวเองไม่ได้ นี่กระโดด อ่าฮะ ก็อยู่ง่ายอยู่นะเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวจะทดสอบท่ายืนสี่ขานะครับ ใช้มือ หงิกอันนี้ อ่า ศอกต้องตรง พอได้ไหมเนี่ย เดินสี่ขา ก็ ก็พอได้นะ แต่คอเขาเงยได้ไม่ค่อยเยอะเนาะ อ่ะ โอเค ประมาณนี้แหละ การเดินสี่ขาของเขา เอาละครับ ต่อไปจะเป็นการเทียบความสูงของ kong นะฮะ คนที่จะเทียบความสูงที่เหมาะสมที่สุดก็คือ โกซิลลา แม่ เจอหน้ากันแล้วก็ต้อง ต้องอย่างนี้ เหมือนยัง เหมือนในรูปไหม เหมือนในรูป background ไหม เฮ้ย เคลียร์แผงหลังเนี่ย มันทำให้แผงหน้าไม่เด่น โอเคครับ มาเทียบความสูงกันอย่างจริงๆจังๆสักทีหนึ่ง เมื่อกี้ก็ คาแต่ต่อยกันอยู่ อ่ะ ยืนคู่กันละ kong กับ godsila สูงไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับ ดาร์ธเวเดอร์ จอห์นวิก คุณกระหะ โกคู โทนี่สตาร์ค คุณลุงโมริโคโกโร่ อายาเซะ บู โบลี่ขี้โมโห กัปตันอเมริกาครับ แฮร์รี่พอตเตอร์ เล่ มาสไรเดอร์ซีโร่วัน ธานอส วิส มิสเตอร์ซาตาน บูมา อ่ะ งั้นเอาฮักอีกตัวหนึ่ง คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ
โอ้โอ้โอ้ โอ้ Whoa, whoa, oh, whoa, whoa, whoa. Whoa, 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 whoa. Whoa, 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 oh, whoa, whoa, whoa. Whoa, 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 oh.